สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ อันจะมาแนะนำขนมจีนน้ำยาป่า อ่า มีวัตถุดิบง่ายๆที่หาได้ในครัวเลย มีพริกแห้ง กระเทียมหัวหอม แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอ่าเริ่มแรกเลย ต้มน้ำให้เดือด เทเครื่องแกงลงไปนะคะ ต่อไปอ่าต้มทุกอย่างเททุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋อง พอดีหาปลาไม่ได้นะคะ ก็เลยใส่ปลากระป๋องไปเลยอ่ะแล้วก็ต้มขาไก่นะคะ ต้มเสร็จแล้วก็ตักทุกอย่างออกมาพักไว้นะคะ
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะ
ตักเลยค่ะตักออกมาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ
แต่จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
เดี๋ยวเราจะเตรียมปั่นกันนะคะ
เฮมามาสีตา จะพาเธอไปดูมาริวานา
เรามาปั่นพริกแกงกันค่ะ
บอกให้เธอมาตรงนี้นะ
แทนแท น
จะจัดให้ลายที่ถ้าเธอ
ปั่นเลยค่ะ ระหว่างปั่นนะคะ ตักขาไก่ที่ต้มแล้วที่นำมาพักไว้นะคะ เทในหม้อน้ำที่เราต้มเครื่องแกงนะคะ
ให้เธอมาจากในโพลา
อ่า ระหว่างที่
ต้องห้ามตัวเองไว้กูดูไม่ได้เด็ดขาด
ปั่นเสร็จแล้วเราก็ตักออกนะคะตักเครื่องแกงออก
Black label walk you but that table
ก็จะได้ประมาณหน้าตาประมาณนี้นะคะ ไปดู
I'm ready ช่วยไปบอก that lady
หม้อแกงกันเลยค่ะ
Black label take อาจจะ
เทเลยค่ะเทเครื่องแกงลงไปเลย
take double ผมไม่กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้
อ่า ต่อไปก็ปรุงด้วย
นะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
เกลือ ผงชูรสนะคะ
เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหมคะแต่จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟ
แล้วก็ น้ำปลานิดนึง ก็คนนิดนึงค่ะ อ่า คนนะคะ คนให้เข้ากัน ลำดับสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้านะคะทุกคน อ่า ใส่แล้วเราก็คนให้เรียบร้อยค่ะ สุดท้ายโรยพริกแห้งลงไปนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมนะคะ อันเป็นว่าเสร็จแล้วก็รอเดือดนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ตักรับประทานได้เลยนะคะ คนนิดนึงค่ะ แทนแทนเสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าง่ายๆสไตล์ครูอันนะคะ
จะพาเธอไปดูมาริวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจดให้หลายที่ถ้าเธอวอนนะ